สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็มาดู มา ให้ ท่านผู้ชมมาชม วัวครับ ที่เกษตรกรท่านหนึ่งครับซื้อมาครับ ตัวนี้เป็นวัวโครงนะครับ แกซื้อมาประมาณ สามหมื่นห้าพัน ครับ หลักการซื้อวัวครับ นี่ก็ท้องสองเดือนครับเอามาขุนครับ มีกำไรแน่นอนครับ ถ้าท่านใดที่กำลัง ศึกษา หลักการในการซื้อวัวครับ นี่ครับ ก็หาวัวโครงใหญ่ๆครับแล้วเอามาขุนให้มาท้องครับ ตอนนี้ก็สถานะท้องครับ สองเดือนกว่าครับเจ้ากับเจ้าสอนรามครับนี่ ก็ตอนนี้ก็สามหมื่นห้าพันพี่น้องคิดดูว่า มีกำไรหรือว่าขาดทุนครับ แต่ผมว่าน่าจะหลักสี่ขึ้นเลยครับถ้าวัวราคาดีขนาดนี้ครับแต่ช่วงนี้โรคระบาด ก็ต้องดูแลสุขภาพวัวของท่านดีด้วยครับ นี่ครับหลักการซื้อวัวง่ายๆครับ เพียงแค่เราดูลักษณะวัวให้เป็นครับ ซื้อวัวโคมาแล้วก็เอามาขุนให้ท้องครับนี่ก็ได้ประมาณสี่หมื่นกว่านะครับนี่กำไรก็เลี้ยงมาสี่เดือนครับ มีกำไรแน่นอนครับ ดูครับแม่นี่ก็โครงใหญ่สวยงามครับ เดี๋ยวก็ฝาก พี่น้องครับมาติดตามไอ้ ผลงานเจ้าสอนรามปีหน้าครับ กับแม่ตัวนี้ครับจะออกมาเป็นแบบไหนครับ ก็บรรยากาศดีครับวันนี้ครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็ที่มัดก็กว้างขวางครับ บรรยากาศดี ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ก็ มาเยี่ยมชมครับมาให้ความรู้เรื่องหลักการการ เลือกซื้อวัวครับ ท่านใดที่เข้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับหลักการซื้อวัวแค่ง่ายๆครับแค่เราดูวัวเป็นแล้วก็ ซื้อวัวโครงมาแล้วก็เอามาขุนแล้วก็เอามาท้องเอาเอามาทับให้ท้องพ่อพันธุ์ดีๆครับ แล้วก็จะมีกำไรแน่นอนครับ ค่าเลี้ยงดูแล้วก็บวกตามค่าเลี้ยงดูไปนะครับ สวยงามครับแม่ใหญ่ตัวนี้ครับ น่าจะประมาณโลกสามในท้องเลยครับนี่ คลิปนี้ก็ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ